อ่ะ อันนี้กันเดี๋ยวพี่โทรหาหวังแล้วก็เดี๋ยวพี่จะไป เดี๋ยวให้เต้เพราะเต้มันจะคล้องกับอะไรนะ
ทาง
เส้นทาง
เต้เส้นทางที่รามคำแหงนะคะ
ใช่
เดี๋ยวพี่ก็ให้มาวินรถแล้วก็เอารถไปแลกกันที่คอนโด อ่ะมา
ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
อ่ะ ค่ะ ก็ค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวมากินน้ำมันนี่ค่ะ
ตุ่ม
อืม
กินแบบ
ไอ้ต้นมันจะกินมันเนี่ย
ต้นมันไม่กินทุเรียน
ไม่ไอ้ปูโปกันแตกกันหมาเนี่ย
ต้นไม่กินหรอกมันไม่กินหรอก
แล้วเธออ่ะ
ก็กินได้
อ่ะพี่มา
กินไม่ยากใช่ไหม
อร่อย สวัสดีค่ะมา
สวัสดีเพื่อนๆครับผม
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Facebook นะคะสวัสดีค่ะ สีผมใหม่เอาบอลคนละอัน
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวนะปูนะคะ
งับ
กินปูอะไรอ่ะ
ปู阿拉斯ก้า ปู阿拉斯ก้าดองนะฮะ
บอล ค่ะ น้องแม็ก ไม่ได้เรียกกินนายดอก
ก็ยังไม่ได้กินสักหน่อย
ก็ให้ขยับ
แชร์ให้พี่อยู่อ่ะ
เอาเถอะ รีบ
ปู阿拉斯ก้าดอง
จะกลับบ้านแล้ว อ่ะเธอก็ไปกินหน่อยบอลเอามา
กินเลยกินเลย
กินเลยเฮี้ยเลยล่ะ
ก็กินด้วยไง
กินเอาคนละอัน
กินอย่างนี้ใช่ไหมกัดดูดตูดเลย
เดี๋ยว อ่ะ แม่เรียกพี่ต้นมากินข้าวด้วย ต้นอยู่ไหนวะ
อร่อยมาก
พี่ต้นกลับไปแล้ว
ต้องกลับไปแล้ว
ไอ้ต้นเรานี่นะ
ใช่
ใช่
กูไม่เกณฑ์ขึ้นหน้าบ้านอ่ะมันพี่อยากทำงานอ่ะ
แล้วเขาคุยตรงโต๊ะนั้นด้วยเนาะ
ตรงโต๊ะมึงทำไมไม่ขยับมาข้างในหน้าบ้านกูจะหักคอมันอ่ะ
เขาเป็นลูกค้าพี่เขาเป็นลูกค้า
ไม่ใช่ไม่ใช่
เนี่ย
อีสัส
อือหือฟ้าร้อง
นั่นฟาลองใช่ไหม
ไม่ได้ว่าลูกค้า
ฟ้าร้อง
ต่อว่าซาซ่า
ว่าอยู่
อีซ่าซ่า มาเรียวเหม็นเหรอ
นึกว่าไม่ได้ไลฟ์สดเสียงดัง ไม่
ไอซาซ่ามันพูด อย่างเงี้ย ก็เลยบอกพี่นามมานี่เรามานี่มาชิมกัน พี่ เนี่ยปู ดองน้ำปลา
ขอบคุณค่ะ
โคตรเจ้า
พี่กินแบบน้องอะ ชอบมากแต่ว่าพี่จะอยากเก็บท้องไปกินกับอาหวังนะ
รีบรีบอ่ะรีบ
อาหวัง พี่แจ๊กกลับไปหาอาหวังที่รามคำแหง53
ฝนตกไปเดทไหนคะ
อืม
ไม่เดทไหน
กระท่อมเหรอ
กระท่อม กระท่อมใบตาก
อืม
แซ่บมากครับผม
อ่ะ เอาเป็นว่า
จัดให้
บอล
ครับผม
มึงนั่งกินเลย
ครับผมทุเรียนด้วยพี่
เอาพี่นานา
ฮะ
มาช่วยพี่กินทุเรียนกัน
เอาเลยพี่แจ็คเดี๋ยวหนู
ไม่จะเอาเลยหรอคะ
ขึ้นรถไฟเดี๋ยว
กินบอล
ก็
มึงถือศีลกินบวชมึงเป็นน้องพี่มึงจะกลัวอะไรล่ะมึงกินก็กินข้าวดิ
เออมันได้เออได้เวลากินแล้ว
นะแบ่งให้นะ
อืมชิ้นเดียวพอนะ
พี่นากินไหม
เอาเลยพี่แจ็ค
ชิ้นเดียวก็พอแล้ว
ลูกค้า At One ทั้งวันเลยเนาะ
อืมเยอะมาก
เป็นไรอ่ะ
เป็นลูกค้า <laughs> เขาก็อยากทำผมไงต้อนรับหน้าฝน
ไม่ต่างชาติอ่ะ
อ๋อ แล้วนี้ช่วงนี้เราอินเตอร์พี่เรา global
อ้าวพี่มาวินโทรมา
ไปแล้วพี่มาวินบอก5 นาทีถึงอ่ะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลพี่มาวิน
ไปแล้วไปแล้วมาวิน
พี่แจ็คบอกว่าไปแล้วไปแล้ว
งั้นให้ซื้อมอเตอร์ไซค์รับจ้างไป5 นาที
พี่ถูกพี่อยู่ไหนแล้ววะ
ขึ้นมา อยู่หน้าคอนโดเนี่ยอยู่ตรงท้ายรถเนี่ย
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
อีกประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะ
ฮะเอ้ยอีบ้ามอเตอร์ไซค์รับจ้าง
พี่เดินลงไปก็10 นาทีละ
แต่ฝนตกนะ
ก่อนพี่จะเออระเหยเออมอไซค์รับจ้างนั่นไงฝนตก
ฮะมอเตอร์ไซค์รับจ้างไม่ได้เหรอ
ฝนตก
พี่แจ็คกลับมาค่ะสวัสดีค่ะ
พี่จะมอไซค์รับจ้างก็ได้แต่ฝนตก
ฝนตกอ่ะมาวินฝนตกเยอะไหมมาวิน
ตกเยอะมาก
เยอะอยู่
โอ้โห ไปยังไงอ่ะ
แท็กซี่ไง
แท็กซี่มีเธอ
อืม
ถ้าพี่นั่ง
แล้วใครไปกับเขาอะแจ็คไอ้แม็ก
พี่เต้นาตาลีไปกับเขา
ไปเหนือเหรอสองคนเหรอ
ไม่ใช่ไปนั่นดี
ไปบ้านอาหวัง
ไปบ้านอาหวัง ไปเย็ดเอ้ย
อ๋อ
เฮ้ยอืม
เอ้ย
ไปราม 53
ไปบ้านอาหวังแล้วเหรอ มาแป๊บเดียวเองนะ
ใช่ เออก็เป็นอย่างเงี้ยแหละเขาอะ พี่ไม่รู้เหรอ <laughs> น่าจะชินได้แล้วนะ
แล้วเขาซื้อทองให้ลูกไอ้เปิ้ลยัง
อะอะไร
มาวิน
ฮะ
มึงจะให้กูไปซื้อทองเวลานี้โทรไปไม่ได้นะมาวินมึงต้องเป็นวันนี้เธอซื้อวันนี้เอาวันนี้ไม่ได้ ร้านทองเขาปิดตั้งแต่ทุ่มแล้ว
ได้ยินไหม
เออไปเปิดแล้วเปิดด้านหลังให้หน่อยเดี๋ยวจะเปลี่ยนรถ
มาวินถ้าไม่สะดวกไปหาเปิ้ลวันนี้เป็นวันอื่นได้ไหมอ่ะเพราะทองวันนี้มันไม่มีหรอกไม่ได้ที่เอา
อ่า
อ่าได้
ไหม ทุ่มหนึ่งอ่ะมาบอกกันอ่ะ
มีเหรอ มีคนจอดแล้วมั้ง
ไม่มี
หมายถึงขี้ใช่ไหม
ขี้ใช่ไหม
อืมโอเคโอเครีบมาเดี๋ยวฉันนี่ก่อน
โอเคโอเค
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยครับ
อ่ะ ไปพี่ไปละ
โอเคครับพี่บ๊ายบาย
บายบาย
เดี๋ยว
แล้วเพื่อนบอกว่ากินทุเรียนระวังตดนะ
เห็นไหม กูจะขี้เลย
ไม่สนใจกูเลย
เออไม่สนใจเขาไม่สนใจ
กูเป็นอากาศธาตุ
เขาสติหลุดๆนะช่วงนี้
ตั้งแต่มีอวังเข้ามาครับ
เออไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหม
ตั้งแต่นู่นนะ
นั่นแหละ
<laughs> หลุดนะ
แต่ไม่ต้องบอกค่ะอันตราย
อืม
บอลอร่อยไหมอร่อยมากครับผม
แดกสิ ของพี่คนเดียวเลย เสียดายผมกินไม่เป็น
อืม
ดูดมันเลยครับผม
อ่ะ
รถโยธินฝนตกแล้วค่ะ
รัชโยธินฝนตก
พี่แจ็คไป
ไปทำยังไงเนี่ย
พี่แจ็คไปราม
ราม
ตอนนี้ฝนตกทำยังไงดีอ่ะฝนตกทำยังไงดีบ้างอ่ะทำยังไงได้บ้างอะฮะ
แท็กซี่ครับ
นั่งแท็กซี่ครับ
แท็กซี่อย่างเดียวเลยครับ
พี่จะทำยังไงล่ะครับ หล่อจัง
ใคร
พี่บอลนั่นแหละก็พี่อยู่
เดี๋ยวได้
นี่
หน้ากล้อง <laughs>
ค่อยโ
กูด่าคน
เยโด
อยู่ทั้งวัน
บอลพรุ่งนี้มาบอลพรุ่งนี้มาพี่พระเอ้ยพี่จอยมาเด็กคิดถึงโคตรโคตรมาหาบ้าง
ไม่ตก เอากินไหมฮะ อ่ะ จะเอาทุเรียนก็เอาไปค่ะเอา
แม็ก
อ่ะ
แม็กไม่กินฮะแม็กไม่กินใช่หรอวะ
คืออยู่ทั้งวันไม่ไปไม่ตกเวลากูจะกลับบ้านตก
เออ
กูกำลังจะก้าวขาออกจากร้านตกงงมากเลย
โซนสุขุมวิทฝนแรงมาก
โอ้
เปรี้ยวบอกว่าพม่าตอนนี้ตกเหมือนกันค่ะ <laughs> เปรี้ยวเปรี้ยว
เอาคุณเจก็โดนเหมือนกันนะ โดนเหมือนกันใช่ไหม
โอ้ยทุเรียนที่ไหนเนี่ย
ปักตะไคร้โอ้ยพายุครับ
เออถ้าปักตะไคร้เตรียมตัวย้ายประเทศครับ
อืม
เขาบอกว่าทุเรียน
พี่ไปละเดี๋ยวห้องน้ำก็
ฝนตกแล้วแปรงฟันก่อนไหมพี่เขาบอกแปรงฟันก่อนไหม
ฉันวิ่งเข้ามาเลย บอลเอาไปคืน
อืม โอ้ทุเรียน
อย่าดังอย่าโทรดังในถุง
King of Food
King of Food คือตีนใช่ไหม
อืม เออ King of ตีนกูเนี่ยเหม็นชิบเป๋งเลยเนี่ย
ฟุต เหมือนที่พายเหมือนยิ่งกว่าตีน
ไม่ไหวแล้ว
เปรี้ยวแฟนแม็ก
เปรี้ยวไปไม่เอา นอนกับเปรี้ยวตื่นมาเอ๊ะขากูไปไหนข้างนึงวะไอ้เหี้ยเปรี้ยวเอาไปแดก
ปูฮะไม่ใช่ปูธรรมดา
ปูอะไร
ปูกิ
ตึงโป๊ะ
เงียบกิ๊บ
เงียบคลิปมันเล่นบ่อยแล้วมันซ้ำอ่ะ
อ๋อโอเค
เออ กับไอเป็ดน้ำเยอะพี่เนี่ย <laughs> มันซ้ำอ่ะเล่นบ่อยอ่ะ
เป็ดไม่มา
แท็กซี่จ้ะพี่แจ็คใช่คำตอบนี้เป็นคำตอบที่ช่วยได้เยอะมาก ในสถานการณ์แบบนี้ พี่แจ็คถามว่าฝนตกทำอะไรได้บ้าง ให้ผมโทรขึ้นไปข้างบนไหมหรือยังไง <laughs> ถามว่ายังไงฝนตกทำอะไรได้บ้าง
พักน้ำแป๊บ
เออ
พี่แม็ก เข้ากล้องหน่อย
ไม่เอาเราเป็น
เข้ากล้องเซเว่นเลยครับผม
สีแดงๆอะเหรอ
เซเว่นเลยเข้ากล้อง
คืนนี้พี่แจ็คปักตะไคร้แถวไหนแน่นอน
ปักตะไคร้แน่นอน อย่าให้ปักเลยครับผม
เออพี่แจ็ค
เดี๋ยวประเทศเราจะไม่มีที่อยู่กัน
ใช่
ไม่พูดถึงเปรี้ยวระวังโดนนะคะ
โดนหั่นเนาะ
ฝนหยุดแล้ว
ได้
ฮะ
ฮะฝนหยุดแล้ว
จริงเหรอ
จริงปะเนี่ย
เบาแล้ว
ผลบอลแล้ว โอเค
งั้นพี่แจ็ควิ่งไปเลย
บอกพี่เต้นนาทีรอด้วยค่ะ
เปรี้ยวสเปคแม็กโอนไม่ไหว
อ่ะมาเร็วค่ะ ไหนโทรศัพท์พี่อยู่ไหน
โทรศัพท์พี่อยู่ไหน
ไอโฟนไหนวะ
เมื่อกี้ผมยังกดอยู่เลย
อ่ะ อยู่หน้าเคาน์เตอร์ป่ะเร็วๆไปเร็วลูกมา
เอามาแชร์อยู่เลย
ไอบอลมึงอยู่นี่แหละ
นี่อ้าว
อ่ะ
เขา ไปไหนวะ
มึงกดอยู่
เออยังกดแชร์อยู่เลย
พี่แจ็คถึงนอก
อ่ะ ฮัลโหลพี่อุ้มว่าไงครับ โอเคให้งั้นถ้าจะไปยังไงต้องบอกกันก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะได้เคลียร์ทางให้ผมค่ะ พี่อุ้มไม่ได้มานอนคอนโดแต่ว่าไปต่างจังหวัด
บ๊ายบายนะ
แล้วพรุ่งนี้ไปงาน
นาตาลีไปกับพี่ค่ะ
พรุ่งนี้ไปงานจะทาสี
ไปกันเข้า
ไปนวดเหรอ ได้กลับบ้านแล้วมี
เออ
เพื่อนแล้ว
มาทุกวันเลยนะ
เดี๋ยวดูแลลูกค้าก่อน ปัญหาของการที่พนักงานสื่อสารภาษาอังกฤษ
แม่บีค่ะ
เขาไม่ได้โกรธแต่แค่เขาแบบว่า
คน คนที่ชื่อแม่บีเนาะ
ใช่ต้องคอยบอกขั้นตอนอันนี้นะคะ
เขา เดี๋ยวพี่ Live สดดิ แม่บีเขาบอกว่าขอบคุณนะคะคุณแจ็ค แม่เสียเพื่อนคนหนึ่งไป แต่ได้เพื่อนที่จริงใจอีกมาขอบคุณจริงๆค่ะขอบคุณที่เข้าใจ น้องลูกค้าอยู่นะ
ใช่
ดีใจมากๆเช่นกันค่ะ พี่อยากกลับบ้านแล้วแบบ
เดี๋ยว
ก็กลับสิ
รอส่งฝรั่ง
แจ็คพรุ่งนี้บ่ายโมงว่างไหมคะไปตัดผมลูกค้าส่งมาตอน สามทุ่มครึ่ง ยินดีค่ะยินดีค่ะ At One นะคะ
เออแล้ว
เอาลงนัดค่ะลดเสียงเพลงค่ะ
เดี๋ยวรอมา
ลงนัดก่อนนะคะ ซินดี้เพื่อนพี่แจ็คคนเขมรโทรมาค่ะ โอเคนะคะ พี่เคลียร์งานเรียบร้อย
รอบที่แล้วอะรถเยอะมากเพราะว่าน้องเอาสีลงมา
ไปละ
เอามาให้เอง
อย่าไปเชื่อมากแม่ไม่เชื่อใครหรอก ก็เดี๋ยวพี่แจ็คก็ค่อยว่ากันนะคะ เผากันให้หมดหมู่มันไอ้พวกนี้ไม่สนใจใครละครับจะรีบไปรามคำแหงหาหวังนะคะเอาหวังรออยู่นะคะ นี่เธอไปไอเต้นาตาลีมาคุยกับเพื่อนหน่อยพี่เอาพี่ขหูดฟันแป๊บนึงได้ไหม
แม่ไปคุยหน่อยสิเดี๋ยวแป๊บนึง
นาตาลี จะคุยกับเพื่อนหน่อยแล้วมาว่าหมาบ้านไหน
ไม่ได้แต่งหน้าสิวันเนี้ย
เอาเร็วๆอย่าซีเรียสนี่มึงเข้ามา สวัสดีครับสบายดี
สวัสดีค่ะ ไม่ได้แต่งหน้าวันนี้
จะพาพี่แจ็คไปลาว
จะพาพี่แจ็คไปรามค่ะไปหาหวัง เอาหวังเราแป๊บหนึ่งนะคะขับพี่แจ็คขับรถไปเองค่ะ พี่แจ็คพี่แม็กเป็นแฟนพี่มาวินเหรอคะพี่แจ็ค พี่แม็กเป็นผัวพี่ค่ะ แม็กก็ถามว่าเธอเป็นแฟนพี่มาวินเหรอ
ไม่ใช่
แม็กบอกว่าแม็กไม่ใช่แฟนพี่นะ พี่มาวินนะคะเป็นผัวพี่แทนค่ะ
แต่งหน้าเบาๆแล้วไปละ
ผู้ชายแต่งหน้าแล้ว แม่แต่งหน้าแล้ว แต่เธอยังไม่แต่งหน้าเลย
อุ้ยหนาวนะบรรยากาศมันเป็นไรวะอ่ะพี่ไม่มีอ่ะพี่ไม่มีอะไรค้างนะฮะทุกอย่างพร้อม
มันน่าโดน อันนี้ปากกาใคร
อันนี้หัวปากกาใครครับ
ของพี่ปากกานี้ไม่เอาไปใช่ไหม
เอาไว้นี่ก่อนทุกอย่างแล้วก็หัวมันทำไมไม่ใส่ให้พี่อ่ะ
นี่ผู้ชายไม่ไปหาไปหาแล้วเจอผู้ชายนะ
เอาไปเลยจะใช้เลยเปล่ามันใช้ได้แล้วเต็มแล้วใช้ไปเลย
เต็มแล้วเหรอ
เต็มแล้ว
อ่ะมาเตรียมของให้พี่แจ็ค
เดี๋ยว
อันนี้ power bank นะ
เดี๋ยวไปด้วย
power bank
แต่มันอยู่ได้ไม่นานนะบอกก่อนอย่ามาเสียลมณ์นะ
มันอยู่ได้นานไหม
ไม่นานเท่าไหร่
นาน
มันครึ่งหนึ่งของอันเก่าพี่
อันนั้นก็หมดไวนะโอเคค่ะอันนี้พี่ต้องเสียบอะไรอีกไหม
ใช้สองลูกใช้สอง เสียบ
แล้วก็ยังไงต่อ
ก็จบแล้วไปได้
ไปนาตาลีเดี๋ยวพี่ดังมึงก็ไปแล้ว
แม่ก่อน ต้องช่วยแม่ถืออะไรบ้างเนี่ย
ทาง
คือต้องช่วยแม่ถืออะไรบ้างคะ
ใช่ครับผม
อีแม่ต้องถืออะไรบ้างคะเนี่ย
ถือกระเป๋า
ไม่ได้แต่งหน้าวันเนี้ย
ไป
สิวที่พี่กดมาวันที่พี่หมอกดสิววันนั้น
ไอ หน้าพี่ไม่ขาวไม่ใสเลยทำยังไงดีวะ
ตื่นเต้นไปด้วยเลยค่ะมีแต่คนตื่นเต้นว่าพี่แจ็คจะได้ไหมคืนนี้
ไอ้อย่าไป
คิดว่าจะได้ไหมคืนนี้
ไม่เลยไปคิดอย่างนั้นได้ไง
อ๋อ
อย่าคิดอย่างนั้น
ได้
คิดไม่ดี
วันนี้พี่แจ๊คไปกินข้าวค่ะ
อ๋อไปกินข้าวนะ
ไปกินข้าว
ก็คือจะกินกันอย่างนี้แต่บางทีก็กินอย่างนี้บ้าง
กินอย่างนี้ กินอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ
ไอ้แม็กไปแพ็คกระเป๋านะวันนี้แม็กไม่ต้องไปแล้วก็เดี๋ยวพี่แจ็ค้
ได
สิวไปกดมาอีหมอค่อมเลยค่ะ
อืม
อีหมอค่อมอีหมออี
แบงค์หล่อขอบคุณครับผม ฝนตกแล้วนะคะหน้ารามพกร่มมาด้วยนะพี่แจ็ค รามฝนตกนะพี่
มาตก Siam ก็ตกค่ะ
ใช่ตก
แม็กไลน์ไปหาหวังนี่ว่า
บอกว่า
จะบ้านฝนตกไหมแล้วก็
ตกตกตก
มีอะไรกินไหมดู inbox Facebook ให้หน่อยตอนนี้
วันนี้แม็กดูสาวมากวันนี้แม็กทาลิปสติกค่ะ วันนี้แม็กทาลิปสติกสี
ได้หมดครับพี่แจ็คอยากทานอะไรเชิญพี่เลือกเลยครับ
เออ ไม่ถามอาหวังว่า อาหวังจะให้เราไปรับที่หน้าที่ในซอย53หรือว่าอาหวังจะให้เจอที่ไหนถามดิ
ไปรับที่ซอย53หรือจะให้ไปที่ไหน53อยู่ตรงไหนส่ง location มา
อันเนี้ย
ดีใจทันแม่ค่ะแม่จะได้ผัววันนี้ละ
ใช่ไหม คิดว่าวันนี้จะมีสิทธิ์ไหม
โอ้ย มีสิทธิ์อะไรพี่ไม่เอากันอย่างนั้นพี่ไม่ชอบ
อ๋อจะเป็นแบบใสๆใช่ไหม
แค่เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกัน
อ๋อ
ราม 53ซอยชอบน้ำท่วมนะคะไม่ต้องกลัวนะคะ
เฉย
น่าจะดีค่ะชื่อแม็กหน่อยพี่แม็กค่ะ
<laughs> โอ้โห
พี่แม็ก
เต้นนาตาลีก็คือถามเขาว่าน้ำท่วมในบ้านซอยเขาอะ
น่ารักขอบคุณครับ ยืดอกพกร่มใช่พี่แจ็คอย่าลืมพกร่มไปนะไซส์ 56
แม็กบ้านเขาน้ำท่วมไหม
ไม่ท่วมหรอก
รามน้ำท่วมไหมครับผม
ถามสินะหน้าบ้านน้ำท่วมยัง พี่แจ็คเราได้ไปอ่ะ
ก็เสียวอยู่
CRV
ที่วีไม่เข้าอยู่ได้เข้าได้อยู่แล้ว
ไม่แต่มันจะสวนทางออกเลยได้ไหม
ห่างๆนาตาลีหน่อย ไม่เป็นไรเราใกล้กันได้พี่น้องกัน
ห่างกันทำไมล่ะคะหอมแก้มแม็กหน่อยสิคะ
<laughs> ห่างกันทำไม โอ้โห
อันนี้หอมปั๊บโดนตบ3ทีแน่นอนค่ะ
<laughs>
อืมฮะ เพื่อนพาด้วย
อะไร ฝนตกหนาวจับเอาหวังปั้มเลยอ๋อ
เออบอกเขาหรือยัง
แม็กหล่อมาก
แล้วแก
พี่น่าจะเป็นเกย์
ไม่เป็นผู้ชาย
พี่น่าจะหอมแก้มแม็กนี่เขาให้หอมน่ะ
<laughs> ก็ไม่ต้องไปทำตามไม่จำเป็น
ก็เหมือนเอาหวังกับพี่แจ็คก็หอมเมื่อคืนไงเขาหอมให้กำลังใจกัน
อันนั้นเป็นเรื่องของเขา <laughs> ให้เขาทำไป
แล้วก็จะ
อะไร
โอเค
แม็กจ๋าคิดถึงแกล้งพี่มาพี่หนอชอบแม็กเซลพี่แจ็คครับผมวันนี้แม็กน่ารักโอ้พี่โยตัสไปไหนเนี่ยวันนี้ไม่เจอเลย
มันสีลิปสติกไม่ออกเลยสีสวยชมพู
ก็ให้งั้นก็ต้อง ให้
นาตาลีอย่ากินเอาหวังนะ
ไม่รู้ให้
แซนด์วิชไหมปกติชอบกินแซนด์วิชไหม
เอออย่าดูแลให้
ชอบกินเบอร์เกอร์ค่ะ
อ๋อชอบกินเบอร์เกอร์ ก่อนพี่แจ็คจะไปน้ำท่วมพอดี
ไม่ท่วมไม่ท่วม
ไม่ท่วมใช่ไหมราม53เวลานี้รถเข้ายากหน่อยนะพี่
ก็
ไม่ต้องห่วงค่ะ
ก็ตามที่เห็น
ทำไมอ่ะ มันจะพูดอะไรก็ไม่พูด
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพี่แจ็คมีรถนำขบวนค่ะเดี๋ยวรถนำขบวน
อ๋อ
โอเคจ้า
เดี๋ยวปอเต็กตึงนำไปค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวปอเต็กตึงนำขบวนไปค่ะ
ได้ ท่วมแน่นอนตก
พี่ไอดูที่ชาร์จแบตเตอรี่พี่ด้วย
พี่แม็กน่ารัก
ครับผม แม็กหล่อเป็นเกย์เหอะโอ้ยไม่เอา ทำใจไม่ได้
ใส่ส้นสูงนะพี่แป๊กพี่แจ็คใส่บูทไปค่ะวันนี้
เอาหวังว่ายังไงแถวบ้านเขา
เอาหวังยังไม่ตอบเลยอ่ะ
เอาหวังบอกจะกินอะไรล่ะ
เอาหวังบอกขออยู่กับเมียแป๊บเอ้ยไม่ใช่
เดี๋ยวพูดอย่างนี้นะเดี๋ยวแม่ตกนะคะ
อ๋อ พี่แจ็คหาร้านอาหารไว้ก่อนเลยก็ได้ครับเดี๋ยวผมตามไปเจอที่ร้านขออยู่กับเมียแป๊บ
เอายังไง
เอายังไงพี่แจ็คเอายังไงจะไปอยู่ไหน
อ่านมาสิ
ก็เขาบอกเดี๋ยวผมตามไปเจอที่ร้านก็ได้ครับพี่
ร้านไหนล่ะ ไม่ถามเขาอยู่ที่ไหนตอนเนี้ยถามเขาอยู่ที่ไหน
เขาอยู่ห้องหรือเปล่า
ถ้าอยู่ห้องไปรับที่ห้อง วันนี้เป็นสาวร้านปิดดึกอยู่แล้วล่ะ
ใช่พี่แจ็คต้องไปที่ห้องเขาเผื่อจะได้
ไม่เอา
ไม่จะได้รู้ว่าเขาอยู่ตรงไหนอะไรยังไง
ไม่ชอบไปบ้านใครแบบนี้
ไปรับหน้าหอ
เออ
ไม่เอาใสๆ
ใสๆอะไรหรอ
ใสๆแต่ชวน
พอใสก็ใสเหลือเกิน
พอใสๆปั๊บเมื่อคืนขอหอมแก้ม
เออ
ไม่ชอบคนแต่งหน้าพี่แจ๊คอะ
ชอบแบบไม่ทำใช่ไหม
น้องเช็คฝนให้หน่อยดิฝนน่ะ ฝนมันร่วงหรือยังในน้องอะไรนะ
ร่วงไปแล้วมันหยุดเลย
พี่ฝนแอดมินเหรอ
ไม่
ฝนเรน
ออเลนนะ
เนี่ยค่ะได้ยินเสียงไหมฝนได้ฝนนะ
นางยังไม่พร้อม
ใครไม่พอ
แป๊บนึง
เจ้าสาวยังไม่พร้อมเจ้าสาวที่กลัวฝน
โอ้ย
ไม่ตกแล้ว
นางถอย
มาวินเขารอเอาทองให้กับลูกกระแตสุภัสสร ลูกเปิ้ลพลดี
น้องแม็กน่ารักนะคะวันนี้เห็นหน้าเห็นหน้าซีด
เออชัดๆหรือเปล่า
ๆนะไม่ใช่เกโบวาค่ะนาตาลีเกโบวาหรือเปล่าไม่ใช่นะคะ
เอ้ยนางงามเหรอ
นาตาลีไปยังไงไปคอนโดพี่แจ็คไปยังไงดีอ่ะ
ไปรับ เห็นไหมเขาบอกแล้วไปรับเธอจะได้รู้ว่าอาศัยยังไงอะไรยังไงทำไม
พี่แจ็คจะไปยังไงพี่แจ็คจะรถอยู่นี่ปะคะไม่อยู่ใช่ไหมอ่ะ
เออรถอยู่คอนโด
เช้า เธอก็เอาตัวหนีบอะ
นั่ง BTS ไปไหม
มีตัว
เออ
ป้า
เนี่ย
เปลี่ยนไป
พี่แจ็คตอนบอกพี่มาวินบอกว่า5 นาทีก็ถึงแล้ว5 นาทีพี่ยังอยู่ในห้องข้างหลังอยู่เลย นี่มันปาเข้าไป15 นาทีแล้ว
บอกมาวินรอแป๊บนึง
เออ
ฝนมันตก
ฝนมันตก พี่แจ็คปักตะไคร้กรุงเทพน้ำท่วมค่ะ
เอออย่าให้ปักนะ
บอกปักตะไคร้ครับพี่แจ็คปักตะไคร้ไม่ได้ค่ะกรุงเทพน้ำท่วมนะคะ
ถ้าปักเตรียมย้ายประเทศอยู่กันได้เลย
ไป ไปลูกไปไปละเรียบร้อย ไปนาตาลี
เตรียมเก็บโอ๊กมาด้วยค่ะพี่แจ็คน้ำท่วมแน่นอนเตรียมเกิบอ๋อเกิบ
พี่เติ้ลเอาได้ไหม
แม็กน่ารักมากหักใส่จะไปใส่ทำไมล่ะครับ
ไปละ
แม็กหล่อขึ้นครับผม
อ่ะ
ปากแดง
แล้วมาทำผมสีเดียวกับผมทำไมเนี่ยก๊อปเหรอ
ไม่ แม็กพรุ่งนี้เตรียมเสื้อผ้าสำหรับนอนคืนสองคืนก็คือลองดูแล้วก็ถามแม่ว่าแม่กินอะไรเป็นไหมที่ว่า
ได้
เดี๋ยวพี่จะเอาบะไปเรียบร้อยยังสีอ่ะ จะเอาอะไรไหม จะเอาอะไรไหมพี่มีหน่อไม้มีเห็ดเผาะมีอะไรเยอะแยะ คือพี่จะกลับไปต่างจังหวัด
แม็กทาลิปยังไม่ทาครับผม
มาวินมันยังกินเห็ดเผาะอยู่วันนี้ก่อนมันพูด
อ่ะ ใครจะกิน
จะเอาอะไรไหม
สวัสดีค่ะ
จะเอาอะไรไหมคะ
เอาตูดมาบัมกูออกได้นะโอ้โห โคตรไร้ค่าเลยอะ
ลอง เดี๋ยวเอาหวังดู
เอา ไม่ใช่ก็วันเกิดไม่ได้ไปโชว์ให้เขาก็โชว์นิด
นิดหน่อยนิดหน่อย
มันมีแต่พุงแล้วผมโชว์ในเฟซแล้วครับพี่
นึง โอ้เก็มแตก
กันแต่
อันนี้ลูกอมมานี่ค่ะ
มีให้แล้ว
อ๋อเหรอโอเคครับเถอะ
จะเอาอีกก็ได้
ไม่ค่ะไม่
อันนี้ของอีน้องเบิร์ดค่ะ
เอาเบิร์ดไว้ก่อนเอาเบิร์ดไว้ก่อนแล้วก็อย่าเพิ่งเอาไปแบบนี้ก่อนแล้วก็เอา ทุกอย่างรวม
เสร็จแล้วพี่ไปได้เลย
แล้วเธอล่ะ ไม่ไปสูบบุหรี่กับพี่เหรอ
ก็ <laughs> ไปทำไมวะ บายบายนะ
อ่ะทุกอย่างพร้อมนะฮะ
บายบาย
ไป แล้วก็
ใส่ถุงด้วยนะเอ้ย ไม่ใส่ถุง
นั่นเลยถือไปอ่ะ
เอากับข้าวใส่ถุงมาด้วยนะ
ไป
พี่เต้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปแล้วเด้อไปเด้อไปเด้อ รอพี่แจ็คตั้งนานนะคะ ถ้าจะอุบเปรี้ยวได้แล้วนะคะ เต้เราจะไปทางยังไงอะเต้
รถติดแต่พี่แจ๊ครถไฟฟ้าไปก่อนไหมเราไปหาแท็กซี่แถวนั้นเอา
เดี๋ยวพี่ฉีดแป๊บนึง เต้เธองับประตูให้หน่อยเร็วๆ งับเลยเธอยืนอยู่ตรงนั้นนะเต้นะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเพื่อนๆค่ะ พี่แจ็คแต่งหน้าเบาๆนะคะ แต่งหน้าแป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะก็คือเราจะไปที่เล่นไปบ้านไปทางราม พี่แจ็คเอารถไปเปลี่ยนกับพี่มาวินนะคะ ไปจับเปรี้ยวค่ะพี่แจ็ค แอปหน้าได้เลิศมากค่ะแอปยังไงเนาะ ที่รามฝนตกมากเลยค่ะ ค่ะ ไปทางรามคำแหง แม็กกับพี่แจ็คพี่แจ็คให้แม็กไปลุกไปเร็วๆไปยังไงไปแท็กซี่ดีไหม
แท็กซี่เหรอฮะในดู
ไปแท็กซี่ดีไหม
แท็กซี่ก็ไม่ติดเท่าไหร่เลย
มันไม่ติดหรอก
ไม่ติดไม่ติดไม่ติด
อ่ะ ได้อยู่นะเต้นะ
แต่แท็กซี่ได้อยู่พี่แจ๊ค ลงยังไงอะลงลิฟต์ไหม
ไป อยากให้ประหารอันนี้พูดถึงใครประหารใครคะเนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวเธอนี่นิดนึงอ่ะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะเต้นาลีนะ เดี๋ยวฉันเล่นกับเพื่อนก่อนไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรนะคะ
อันนี้ออกไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่คุยกับเพื่อนก่อน พี่แจ็ค มันแดงไปใช่ไหม โอ้ยหีแห่กันแปดไม่อีแม็กมึงเนาะ เดี๋ยวค่อยไปลบเอานะคะเดี๋ยวค่อยไปลบเอานะคะลิปสติก
ไปซับเอาเดี๋ยวเขาไปซับเอา
เดี๋ยวค่อยไปซับเดี๋ยวอมควยก็หายแล้ว สีนี้เดี๋ยวอมควยก็หายละ อันนี้มันไม่ได้บอกสถานะ status ว่ามันจะเป็นมันไม่มีไฟแสดงนะ
จะลงทางไหนพี่แจ็คเนี่ย
ไป ทางนี้แหละ เดี๋ยวเราเจอกันนะคะนิดนึงนะ นิดนึงนะ ผม เอาหวังนอน3 ทุ่มเป้านะคะ ไปก่อนเนอะไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราเจอกันนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันพี่แจ็ควิ่งขึ้นแท็กซี่ก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันนะคะ